สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้ผมมาต่อกันกับเกม V Rising คราวนี้เราจะมาทำการอ่าอัปเกรดบ้านก่อนที่เราจะมาเริ่มไลฟ์นะครับ หลักๆของผมน่าจะเป็นการอัปเกรดตรงส่วนนี้ก็คือต่อเติมบ้านเพิ่มขึ้นให้มันนั่นขึ้น ขยายใหญ่ไอ้บ้านส่วนนี้บ้านในป่าอ่าบ้านในทุ่งดัลลี่ขยายใหญ่เพิ่มขึ้นแล้วก็อ่าน่าจะเพิ่มห้อง ห้องที่จะเพิ่มจะเป็นอ่าห้องโรงหลอมใช่ไหมกดตรงนี้ครับ ตามนี้เลยพื้น หลักๆผมจะรีบทำห้องอันนี้ให้ได้ก่อน ห้องพื้นที่เก็บ พื้นที่เก็บศพ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น อ่าอ๋อประเภทโลงศพก็คือพวกไอ้นั้นปามินเนี่ยนเรากดตรงนี้การผลิตนี่ผมจะสร้างอ่าโลงศพท่ารับใช้ แล้วก็สร้างบัลลังก์ในบ้านนี้ น่าจะทำให้เสร็จก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์เลยครับ เพราะว่าในไลฟ์เราน่าจะไม่มีเวลามาทำสิ่งนี้ น่าจะไล่ตีบอสต่อ แล้วตอนนี้พี่กันก็มาจอยพอดีแล้วด้วย ผมน่าจะพาพี่กันไปไล่ตีบอสที่เขาไม่ได้ตีอย่างเอ ตอนไลฟ์วันนี้ อ่าไลฟ์วันนี้ผมนั่นเป็นแล้ว เอไลฟ์ที่ผมไลฟ์ก่อนหน้าเดี๋ยวน่าจะเป็นไลฟ์ที่สี่ป่ะ อันเนี้ยเป็นอัดช่วงไลฟ์ที่สี่นะครับ ก็คือเราจะพาพี่กันไปตีบอสตัวนี้ โพโลล่านักท่องโชคชะตา แล้วก็หมีโคเดียจอมโหดไอเนี่ยหมีจอมโหดโคเดีย สลับชื่อไปหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ด้วยพี่กันไม่ได้ตีควินเอ้ยเดี๋ยวเอาควินซี่ใช่ควินซี่ราชาโจรไม่ได้ตี แล้วก็ไอตัวนี้ตัวสุดท้ายเบียทริสเซียนตัดเย็บ อ่าส่วนตัวเนี้ยผมไปตีตอนที่ตะวันมันแดงพอดี แล้วก็โซโล่คนเดียวไหวคิดว่าถ้าจะตีจริงๆคงต้องรอตะวันแดง แต่มันใกล้บ้านเรามากเลยนะคนนี้ อยู่ใกล้บ้านแถวๆเนี้ย มันวิ่งวิ่งอยู่แถวๆเนี้ยแถว ที่ผมเจอมันวิ่งอยู่แถวไหนวะ นี่แถวนี้ แถวเนี้ยมะ ไม่รู้อะมันเดินมันเดินไปทั่วๆเมืองแถวเนี้ยครับวนๆไป แล้วก็เดี๋ยวพาพี่กันไปตี มา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ตีบอสแต่ละตัวเลยนะ มาถึงถ้ำหมีแล้วเราเริ่มเลยเข้าไปข้างใน หมีตัวนี้ มันหลับอยู่ มันหลับตอนกลางคืน กันเปิดก่อนเลย แช่ อ่ะเออมันนอนลงไปนอนอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยอืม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 
โอ้ถ้า ถ้าทะลุการนั่นนะ การป้องกันระวัง
เอาอีกแก
หาหอก ไป
อืม
ไม่แน่ใจว่าใช้นี่สตันได้ปะนะลองดู ระวังท่าหมี ปุ๊บถ้าใช้นี่กระบองสตันดู ไม่ติด บอสมันไม่สตัน
เฮ้ยโอ้หลบ
ก็ล้มอ๋อถ้าโดนตบเต็มๆจะล้ม ใกล้ละเลือดครึ่งหนึ่งละ
อุ้ยอืม เอาไป
มันออกนอกแมป นอกมุม เดี๋ยวไป เออใช้ดาบดีกว่าเว้ย ดาบ damage กับสัตว์ดีกว่าเอ้ยหอกดิมันเป็นสัตว์ใช่ไหมมันใช้หอกได้ดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ยปาหอกผิดทาง ร้อย ไปเลยสกัดเลือด ดูด ทีนี้กันก็จะแปลงร่างเป็นหมีได้แล้วไปตบแร่เอาเอาไป ขุดของ ร้อย เฮ้ยเราฟื้นเลือดมาเยอะเลยนี่ใช่ไหมเมื่อกี้ดูดเลือดบอสแล้วเลือดเด้ง
เอ
ไอ้ เอช พี เด้ง
ใช่
ไปผ่าน
เฮ้ยทำไมมีวิญญาณหมีอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะ
สีแดงๆเลยอ่ะเดี๋ยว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 แคปรูปไปดู
ไม่เห็นนะ เน็ตไม่ดีมั้งเกมหลอนอีกปาปาเดี๋ยวไปตีตัวไหนต่อ โพโลล่าที่ตีแล้ว กันก็จะได้ท่าอ่าได้แต้มเวทมนต์ลวงตามาหนึ่งแต้ม ไปโพโลล่าวับ วับอ่ากันกด map ขึ้นมาเลยดูตามเขา วับนี้ ตูมิติแวมไพร์ทางซ้าย กันเห็นที่จะเชื่อมไปพื้นที่ใหม่ป้าทางซ้ายสุดเลย ที่เขา mark ไว้เห็นป้าประตูมิติตรงนู้นเลย ซ้ายซ้ายมือเห็นป้านู่นเลย บอสมันจะอยู่ในท่ามันบอสอยู่ในนี้ใช่บอสอยู่ในนี้
อ๋อเห็นละ
มาตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบอสนี่แล้ว โอโลล่าปะบอสตัวนี้โอโลล่าตัวนี้นักท่องโชคชะตา
ใช่
ไปเริ่มเลยมันคืนพอดี ให้การเปิดเหมือนเดิม ช่วยตี บอสตรงนี้มันดีที่ว่ามันมาฟาร์มแร่เหล็กได้เอ้ฟาร์มอันนี้ผู้ผิดดอกไม้ได้ ก็เดี๋ยวตีเสร็จแล้วค่อยมาฟาร์มดอกไม้เอาตีให้หมด ดอกไม้เยอะเลยเนี่ยเอาไปทำยาได้
อ๋อคนล่าอยู่ไหน หึ
ฟากนู้นมั้งลองดูเดี๋ยวเขาเดินดูฟากนี้ฮะ
Allow me.
อ๋อ
บอสหายตัว รอเราจะติดบัตรกลัว
อุ้ยอุ้ย อ๋อเป็นวิญญาณเป็นสายแล้วนี่หว่า
นี่ตรงมุมละตีอัดมุมละ เพราะมันหลบออกไป มันมีนี่อ่าถ้ากันจะนี่ต้องจัดการพวกไอ้พิกซี่ พิกซี่มันออกมาแล้วมันฮิว
โอเค
เราตีให้เรียบร้อยแล้วพิกซี่ตายหมดละ โอ้มันฮิวเลือดกลับมาเยอะเลย ตอนแรกครึ่งหนึ่งแล้ววะเด้งเลือด เยอะไป มาเห็นพิกซี่
อุ้ยอืมเดี๋ยวขอฮิวเรื่องแป๊บนึงนะ
เออ
Be gone! Spirits,
เพื่อกูโดนบอสตี
hear me!
บัตรกลัว ดักบอส บอสเพิ่งโดดมาข้างหลัง
อืมน้ำแข็ง
ตีพิกซี่เลยเดี๋ยวเขาตีบอสต่อ
เรียบร้อย
My equipment is in disrepair.
เฮ้ยมีอาวุธจะพัง บอสจะพัง
Be gone! Spirits, hear me!
ลองตายกัน ใช้โล่ฮะ
เออ
เรียบร้อยบอสตายละ
เรียบร้อย
ดูด
Peace. I will find
เกือบตายเนี่ยตึง
peace.
กันตึงอยู่ในสภาพไปฮิวเลือดอีกรอบหนึ่งแล้วนี่
อืม
เฮ้ยอย่างน้อยได้เลือดขึ้น มา
I feel stronger.
ไป ไล่ตีดอกไม้ให้หมดเลย เราจะเอาไปทำของ แล้วก็อย่าเผลอแดก <laughs> ไอ้นั่นเข้าไปนะเมื่อกี้เห็นกันเก็บหัวใจพิสุทธิ์อ่ะ เผลอกินเข้าไปนะ เห็นฐานที่มั่นโจรนี่ปะ ตรงกลางแมปเลยใกล้ๆกับสุสานที่ถูกลืมเลย วาร์ปอันเดียวกันเลย
มาเห็น
นี่อ่าทางเข้ามีสองทาง ต้องใช้ไอ้นั่นเปิดร่างหมีแล้วไม่ก็ระเบิดปะเดี๋ยวเราเตรียมตัวให้เรียบร้อยเราไปเลย
โอเค
เราถึงนี่แล้วตรงบอส แล้วก็ใช้ร่างหมี ลองเอาร่างหมีไปเปิดประตูดู
โอเค
Materials too strong.
เฮ้ยได้ตัวแตก
ช่วยตบช่วยตบ อืม
ไม่เอาเลือดมันไป ไปเรียบร้อยข้างใน พวกนี้ก็มีเลือดชาวบ้าน ถ้าไม่นั่นก็ไม่ต้องปล่อยมา เสียเวลา เราตีบอสเลย
โอเค นี่ป่ะเนี่ยอันนี้วิซี่
ใช่ อ่า
อ่าเปิดเลยนะ
ไป เออ เอาเลย
<laughs> A proper challenge! Show me your mettle then.
เนี่ยท่านี้ที่เขาบอกท่าแยกออกมา
อ๋อ
มันไม่มีท่าแยกล่าง มันมีแต่ตีออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ท่าที่เขาใช้เมื่อกี้ท่าบอส แล้วก็ท่าพุ่ง
Show me what you've got! Rise to the challenge! Show me what you got.
ผมลูกน้องก่อน
อืม อุ้ยโดนสองที อืม
Wah!
อืม
Show me what you got!
ตามไม่โดน
A rousing battle!
ตามละตีเลย
Show me what you got!
ไอ้นี่ดิ มอง
อุ้ยอุ้ยดูตึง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 
A rousing battle!
มันเด้ง
อืม
หลบมันด้วย
เอ้ยเอ้ย อืมล้มเลย
It's not the end.
Rise to the challenge! Wow! No! <laughs>
ร้อยชุบ เฮ้ยประมาณเนี้ยกัน
Was a proper bout.
เออ ได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เมื่อกี้อ่ะคือจังหวะเนี้ยต้องเราต้องหลบไม่ได้แต่นี่หลบไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะเห็น เห็นกันอื้อ อ่ะดูเลือด เห็นอื้ออื้ออื้ออย่างเดียวเลยกูว่าละตึงเลยดิไม่ค่อยพูดอะไรเลยตึงเลยดิ
ตึง ตึงจัดเลยอ่ะ
ว่าละ ไอตัวนี้กันยังไม่ชนะก็ไม่
New knowledge acquired.
วินเซนต์ไว้ที่หลังไอ้นั่นอะ ตอนแรกว่าจะพาไปตี
เออ
Bags are filled.
นี่กด กดเคเดกดเคเช็คเลือด เขาจะพาไปตีทิสตันเว้ยนักล่าแวมไพร์อยู่ใกล้ด้วยนะตอนนี้
อ๋อ
ไอตอนที่เลือดตะวันแดงอ่ะเพราะว่ากันเห็นทริสตันปะเอฟเฟกต์มันดีเว้ยดูพลังมันอ่ะมันบอกว่าเราสามารถได้แต้มไอ้ skill ของเลือดด้วยแล้วก็สามารถมองเห็นคุณภาพและเลือดของศัตรูที่อยู่ใกล้ คือเราแบบมันมีพลังแบบมองเห็นเลือดได้อะ ทำให้รู้ว่าใครเป็นใครได้แบบเอฟเฟกต์เราเราเราจะชี้บอกแล้วคนนี้เป็นเลือดดีเลือดอะไรเงี้ยเห็นชัดขึ้น แล้วก็อีกอันนึงเห็นปะ
อ๋อ
มันสามารถทำให้เราเอาแก่นเลือดกระจอกอะมาทำเป็นมหาแก่นเลือดได้ไม่ต้องฟาร์มบอสแล้วไง ใช่ปะไม่ต้องฟาร์มบอสแล้ว
อืม
คือแบบปลดล็อกการฟาร์มบอสเลยแล้วก็เครื่องสุดท้ายการเห็นปะดาบใหญ่เนี่ยแหละดาบที่มันใช้เนี่ยแหละ ของดีดาบที่มันใช้ damage แรงอยู่แต่ตีช้า เอ๊ะ
I must make room if I want to carry that.
ตามนั้นครับ งี้เอาไงต่อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไอ้วินเซนต์โดนที่หลัง
อ่าฮะ
เอ่อเดี๋ยวป้าป้าคนนั้นก็ไว้ที่หลังด้วย
โอเค